สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำสัตว์ขี่ใหม่นะในแท็บ Tears of Cardtem กัน รายละเอียดจะมีอะไรบ้างติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ สำหรับสัตว์ขี่ใหม่นั้น ผู้เล่นทุกคน ก็จะได้รับฟรีๆจากภายในเกมนะครับ วิธีการก็ง่ายๆแค่ ทำ quest ในเนื้อเรื่องของ Tears of Cardtem นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้เล่นทุกคน สามารถแต่งตัวให้กับสัตว์ขี่ของตัวเองได้ โดยการหาไอเทมการแต่งตัว จากภายในเกม ในส่วนทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง เราก็มาเริ่มต้นจากการทำ quest กันก่อนเลยนะครับ โดย quest ที่เราจะต้องทำนั้นเป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นของ Tears of Cardtem นั่นเอง ซึ่ง quest นี้ก็จะเป็น quest หลักนะ หลังจาก Tears of Cardtem อัปเดตเข้าสู่ เซิร์ฟเวอร์แล้วนั้นเพื่อนๆก็ลองสำรวจดู quest นะครับ ถ้ามี quest ขึ้นมาเราก็เริ่มทำกันได้เลยนะ ภารกิจตรงจุดนี้นะครับก็ง่ายๆนะคือผู้เล่นจะต้องค้นหาวัตถุปริศนาที่อยู่ภายในพื้นที่นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเพียงแค่กด skill ตัวกลางนะ แล้วก็จ้องมองวัตถุที่มี แสงสีฟ้ารอบตัวนะครับเราก็ เข้าไปคุยเข้าไปเก็บวัตถุนั้นนะครับให้ครบถ้วน เมื่อเราเก็บวัตถุปริศนามาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อ คลี่คลายวัตถุดังกล่าวว่ามันคืออะไร วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับง่ายๆ เพียงแค่เรากดไปที่ วัตถุนะชิ้นไหนก็ได้นะแล้วก็ ดูสีหน้าของ เอ็น พี ซี ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อผู้เล่นทำ quest เนื้อเรื่องของ Tears of Gotham มาสักช่วงหนึ่งแล้วก็จะได้รับ รางวัลเป็นการปลดล็อกสัตว์ขี่ใหม่นั่นเอง ซึ่ง หลังจากนี้ผู้เล่นก็ สามารถนำมาใช้ได้ถาวรนะครับ ลำดับต่อมาเมื่อเราได้สัตว์ขี่มาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปค้นหาอุปกรณ์การแต่งตัวสัตว์ขี่กันดีกว่า สำหรับอุปกรณ์หรือไอเทมการแต่งตัวนั้นเราก็จะสามารถหาได้จากภายในแผนที่ของ Tears of Gotham นะครับ ซึ่ง ผู้เล่นทุกคนจำเป็นจะต้องไปกำจัดมอนภายในแผนที่ โดยมอนนั้น ก็จะมีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ขี่เรานั่นเอง ในส่วนนี้ก็ขอเรียกว่าเป็นปีกละกันนะเพื่อ เข้าใจได้ง่ายๆกันนะครับ ก็คือว่าเราก็ต้องไปกำจัดปิโกะนั่นแหละที่อยู่ในแผนที่โดยในแผนที่นั้นมันก็จะมีจุดแสดงอยู่นะครับว่าปิโกะอยู่ตรงไหนบ้าง จุดแรกก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่เราเห็นไอคอนเป็นรูปนกสีเหลืองๆเนี่ย ต่อมาอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งทั้งสองจุดนี้ ผู้เล่นสามารถไปกำจัดปิโกะ เพื่อหาไอเทมมาใช้แต่งตัวปิโกะหรือสัตว์ขี่ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปกำจัดปิโกะเพื่อหาไอเทมมาแต่งตัวกันเลยนะ จุดแรกนะครับก็จะเป็นปิโกะสีแดงนะ เมื่อมาถึงแล้วเราก็กำจัดมันไป กำจัดมันเสร็จแล้วเราก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมนะที่เป็น ชุดแต่งกายของสัตว์ขี่มา จุดที่สองนะครับก็จะเป็นปิโกะ น่าจะสีฟ้ามั้งนะครับ เมื่อเรามาถึงจุดที่สองแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมก็คือกำจัดปิโกะนะ เพื่อโอกาสได้รับไอเทมที่ใช้แต่งตัวสัตว์ขี่ของเรานั่นเอง ไอเทมแต่งตัวชิ้นสุดท้ายของสัตว์ขี่ ของตัวละครเรานะ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทำ quest เนื้อเรื่อง quest หลักของ Tears of Garden ให้เสร็จสิ้น เมื่อทำเสร็จแล้ว ประตูห้องนี้จะทำการเปิดออกนะแล้วก็ให้ผู้เล่นสามารถเข้ามา เดินเล่นภายในได้นะครับ เมื่อประตูเปิดแล้ว เราก็ไปทำ quest หรือทำภารกิจ เพื่อรับรางวัล ไอเทมแต่งตัวชิ้นสุดท้ายกันนะ สำหรับ quest ที่จะได้รับไอเทมแต่งตัวสัตว์ขี่ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น อะไรเป็น quest รองหรือ sub quest นะ ที่ผู้เล่นทุกคนจำเป็นจะต้องค้นหาหรือสำรวจ ทั้ง สามสิบสอง จุดนะภายในแผนที่ของ Tears of Garden โดยจุดที่ผมยืนอยู่นี้ ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับคือจุดที่สามสิบสองที่ผม ได้บอกไปก่อนหน้าแล้วว่าจะต้องทำ quest หลักของ Tears of Garden ให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะเข้า จุดนี้ได้นะครับ เมื่อมาถึงแล้วเราก็เก็บไอเทมชิ้นสุดท้ายคือชิ้นที่สามสิบสองเนี่ย อ่ะเมื่อเก็บแล้วเราก็จะได้รับไอเทมแต่งตัวมานะครับ เมื่อผู้เล่นได้อุปกรณ์แต่งตัวของปิโกะหรือสัตว์ขี่มาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะแต่งตัวปิโกะยังไง อ่ะเรามาดูกันเลยนะ การแต่งตัวปิโกะนั้นเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะที่มีหัวข้อว่าสัตว์ขี่นะ เราก็เข้าไปคุยนะครับเข้ามาคุยแล้ว มันก็จะมีรายละเอียด ไอเทมที่ใช้แต่งตัวต่างๆมากมายนะ อ่ะทีนี้ เราได้ไอเทมชิ้นหนึ่งมาเราก็กดเข้าไปดูนะครับนะ มันก็จะมีรายละเอียดของวัตถุดิบนะ ที่เราต้องใช้ในการ สร้างนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นขนนกสีแดง วัตถุดิบที่เราต้องใช้ก็จะมีขนนกสีแดงแล้วก็ วัตถุดิบอื่นๆที่หาได้จาก แผนที่ Tear of Garden เมื่อสะสมเรียบร้อยแล้วเราก็กดสร้างนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เราก็กดสร้างกันนะ ต่อมาถ้าเราอยากเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีของปิโกะหรือสัตว์ขี่เราเนี่ย เราก็กดยืนยันนะครับ เพียงแค่นี้เองนะเราก็สามารถ เปลี่ยนสีของ สัตว์ขี่หรือปิโกะของเราได้แล้ว สำหรับ ไอเทมแต่งตัวอื่นๆก็เช่นกันนะ ก็หาไอเทมมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กดสร้างเท่านั้นนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ